สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมยังเด็กใหม่อ้อๆนะครับ
ค่ะ
นะเสียงเสียงวัยรุ่นมากเลยพี่ต้นพอมีลูกเป็นวัยรุ่นอยู่
อ่า
ค่ะ
ค่ะค่ะลูกเข้าเรียนมหาลัยพอดีนะคะ
อ๋อเพิ่งมสามครับ
เอามสามเองอ๋อลูกไหนกันนะอยู่มหาลัย
อืม <laughs>
ค่ะค่ะพี่ต้นค่ะเจ้าตลาดหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ก็ก็ ผันผวนนิดหนึ่งนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่สัปดาห์นี้ก็ยังยืนดันขึ้นมาได้ หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้ว
ครับผม
มองมองกลยุทธ์ณเซตระดับนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ถ้าดูช่วงนี้นะครับทิศทางของหุ้นเราก็คงผันผวนทั้งโลกนะครับ
ค่ะค่ะ
คงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งคือถ้าดูปัจจัยต่างประเทศนะครับก็คงเป็นเรื่องของทางกลุ่มยุโรปนะครับว่าจะมีการจบประเด็นในเรื่องของ ตัวสเปนนั้นอย่างไร
ค่ะ
ทางกรีซนั้นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการประชุมกันของกลุ่ม Euro Summit วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ก็คือในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะครับความชัดเจนก็คงจะมีมากขึ้นนะครับก็ทำให้ภาพของยุโรปก็อาจจะดูเป็น factor ที่ดีขึ้นในช่วงนั้นแต่ณวันนี้ก็คือว่ามันคงมีความกังวลบ้างเล็กน้อยพอจังหวะที่ มีเกิดเหตุการณ์ของสเปนหุ้นนะครับใน เอเชียหุ้นยุโรปอเมริกาก็มีการปรับลง
ค่ะ
แต่ในวันนี้สังเกตว่าก็เริ่มทิศทางก็เริ่มดูจะดูดีขึ้นนะครับเพราะทุกคนมองว่า สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมน่าจะไม่มีอะไรตื่นเต้น
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ภาพของหุ้นไทยก็ตอนนี้ก็ดูดูดีขึ้นมาเล็กน้อยรวมไปถึง ภาพของทางสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ภาพเศรษฐกิจก็ดูดีขึ้นหลังจากที่ประกาศตัวเลขภาคการผลิตภาคบริการไปเมื่อตอนต้นเดือนนะครับแล้วก็ล่าสุดมีการประกาศตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานก็ปรากฏว่าต่ำสุดในรอบสี่ปีครึ่งนะฮะ ก็แสดงว่าการจ้างงานนั้นเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามในภาพของหุ้นในประเทศไทยถ้าดูราย sector ตอนนี้นะครับกลุ่ม ไอ ซี ที เริ่มจะเงียบลง
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะมีการประมูล สามจี กันในช่วงของวันที่ สิบหก เดือนนี้นะครับแล้วก็มีบางท่านก็จะเบรกกับศาลปกครองเมื่อไปเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ทำให้ทิศทางของ ไอ ซี ที ตอนนี้ก็ดูปริมาณการซื้อขายหดหายลงไปแล้วก็ปรับลดลง ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราไปถึงภาพของกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยที่มองว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์จะมีผลประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวสูงขึ้นได้ดี
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้คือติดลบแล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็เริ่มหดหายไปเพราะทุกคนมองว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะไม่โตมากนะโดยเฉพาะถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสคือไตรมาสสามปีนี้เทียบกับไตรมาสสองเนี่ยเผลอๆติดลบด้วยซ้ำไปคือในภาพใหญ่นะหมายความว่าทั้งทั้ง
อืม ค่ะ
sector เลยก็ทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์วันนี้ติดลบมาสัก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
ค่ะ
มองประเด็นภาพตอนนี้เป็นเรื่องของการซื้อหุ้นเฉพาะกลุ่มเฉพาะตัวมากกว่านะครับกลุ่มพลังงานวันนี้ก็บวกขึ้นมา
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงเป็นการ
ค่ะ
rebound เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ก็ลงกันนะครับวันนี้ก็เป็นปตท.กับปตท.สผ.คือราคาน้ำมันเริ่มดีดตัวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่กลุ่มพาณิชย์นะครับวันนี้ก็อาจจะดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ
นะครับแต่ผมมองว่าเป็นการ rebound นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ภาพของกลุ่มพาณิชย์หลายๆตัวนั้นมีการปรับลงค่อนข้างเยอะ นะครับวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการ rebound ขึ้นมาในทางในทางเทคนิคก็ได้
ค่ะ
นะครับก็ภาพของกลุ่มพาณิชย์วันนี้บวกขึ้นได้ดีโดยเฉพาะโรบินสันแมคโครนะครับก่อนหน้านี้ก็ดูตื้อๆหน่อย
อืมใช่ใช่ โรบินนี่แดงตอนเช้าเลยนะคะห้าสิบสี่บาท
นะครับ ครับผม อ่าแดงตอนเช้าแล้วก็ดูเทคนิคนะครับในเรื่องของทางเทคนิคนะครับก็อ่าเมื่อเมื่อตอนเช้าก็เรียกได้ว่ามีการทำ new low ลงไปนะครับแต่ไม่หลุดตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันคือห้าสิบสี่บาทนะครับวันนี้ก็
อ่า
rebound เล็กน้อยแต่ผมมองว่ากลุ่มพาณิชย์ซื้อก็ตื้อๆนิดหนึ่งนะครับคงไม่ได้ตื่นเต้น
อืม
มือหวาอะไรมากนัก
ค่ะค่ะ
นะครับส่วน ถ้าลองประเด็นต่อจากนี้ไปนะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องของการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งยุโรปอเมริกาก็อาจจะเงียบลง นะครับก็คงต้องรอดูว่าหลังจากที่ทางอเมริกาก็มีการใช้
ค่ะ
คิว อี ยุโรปก็บอกว่าจะซื้อพันธบัตรนะครับแล้วก็ทางญี่ปุ่นทางจีนก็บอกว่าจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามา
อืม
ดูว่าเดือนตุลาคมนะครับเหลือเวลาเหลือวันนี้เพิ่งวันที่สิบสองเอง
ค่ะค่ะ
กว่าจะประกาศก็คือน่าจะเป็นช่วงของต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนหน้า นะครับหุ้นในภาพใหญ่ก็เลยอาจจะเป็นทิศทางที่แคบๆนะครับทุกคนก็เลยวิ่งเป้าไปที่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมากกว่า
ค่ะอืม
แล้วก็จะดูภาพอินเด็กซ์ใหญ่นะฮะ
ค่ะค่ะ
สังเกตว่าตอนนี้ขึ้นไปแถว หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดนะครับรอบนี้ก็คือสูงสุดที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ สิบห้า จุดเนี่ยสังเกตว่าขึ้นไป
ค่ะ
สี่ห้า วันไม่ผ่านสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็ขอลงมาตอน เมื่อวานนี้แล้วก็วันพุธนะครับ
ค่ะ
ต่ำสุดที่หนึ่งสองแปดศูนย์ ซึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยก็คือแนวรับตรงเส้นยี่สิบห้าวันก็รับรับมาอยู่นะครับวันนี้ก็
ค่ะ
rebound ขึ้นมา จุดตัดสินใจของสัปดาห์หน้านะครับก็คือตรงเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนั่นคือหนึ่งสองเก้าหก
ค่ะ
นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งสองเก้าแปด ถ้ายืนได้นะครับผมมองว่าน่าจะมีการ rebound ขึ้นไปก็ high เดิมคือ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุด
ค่ะ
ตรงนั้นก็ยังเป็นแนวต้านสำหรับในภาพของตัว index โดยรวมนะครับก็คิดว่าตอนนี้ จุดตัดสินใจของสัปดาห์หน้านะครับผมมองว่าประเด็นทางเศรษฐกิจอาจจะเงียบลงแต่อาจจะมีข่าวบวกเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Euro Summit นะครับแล้วก็ผลไปรอกันในช่วงของ
ค่ะ
เดือนหน้ามากกว่านะครับว่าตัวเศรษฐกิจนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็รอในเรื่องราวของสัปดาห์หน้าจุดวัดใจอยู่ที่หนึ่งสองเก้าหกนะคะ
ครับผมโดยประมาณ นะครับ
<laughs> ถ้าหากหลุดหนึ่งสองเก้าหกทำไงคะ
ก็ ส่งเส้นยี่สิบห้าวัน หนึ่งสองแปดสอง
ค่ะ
หนึ่งสองแปดศูนย์แล้วแถวนั้น
อ๋อค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นแนวรับตัดไปซึ่งตอนนี้นักลงทุนหลายท่านก็เริ่มมีการเก็งกำไรกับ
ค่ะ
โตหุ้นผลประกอบการ
ค่ะ
นะครับในไตรมาสที่สามแล้ว
ค่ะ
นะครับคงไม่ใช่ไตรมาสสองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มธนาคารนะธนาคารยังไม่ประกาศเลยไม่เล่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปเล่นกลุ่มที่กำลังจะประกาศไตรมาสสามที่อาจจะออกมาดูดูดีขึ้น
ดีกว่าไตรมาสสองซึ่งกลุ่มไหนคะคุณต้น
ถ้าดูเรื่องของผลประกอบการนะครับผมว่าหุ้นทุกกลุ่มนะฮะ
อืม
อาจจะออกมาดีแต่ผมมองว่ากลุ่มหุ้นที่อยู่เป็น domestic play เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยๆอย่างเช่นกลุ่ม
ค่ะ
commerce กลุ่ม บันเทิง
ค่ะ
นะครับกลุ่ม auto นะครับทุนผมมองว่า สามสี่ กลุ่มนี้พัฒนาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สามสี่ กลุ่มนี้จะมี ผลประกอบการที่ดีแต่ผมมองว่าไม่ได้เป็นจังหวะในการซื้อแล้ว
ค่ะ
นะครับผมกำลังจ้องๆว่าจะมีการโยกกลุ่มมาอยู่กลุ่ม commodity ดีหรือเปล่า
อืม
นะครับก็เลยทำให้ผมมองภาพณวันนี้คือเก็งผลประกอบการแต่เก็งกันเก็งเก็งกันได้จนถึงช่วงของต้นเดือนหรือกลางเดือนหน้า
ค่ะ
นะครับแต่กลุ่มที่ผมชอบเดี๋ยวจะแนะนำให้ให้นะครับว่าเป็นเป็นเป็นตัวไหนยังไง
ค่ะ
คือถ้าผลประกอบการเนี่ยนะครับเล่นเอาเฉพาะผลประกอบการนะครับทั้งพาณิชย์บันเทิง property auto นะครับทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าผลประกอบการน่าจะออกมาดูดูดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่กลุ่มอื่นที่ผมเริ่มเล็งๆตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นกลุ่ม ธุรกิจการเกษตร
อ๋อเหรอคะ
นะครับเป็นสินค้าเกษตรแล้ว นะครับเพราะขึ้นมากันหลายกลุ่มแล้วสินค้าเกษตรสินค้าที่มีความจำเป็นแล้วก็ที่ผ่านมาคือราคาตกต่ำมาตลอด
ค่ะ
ครับก็จะเป็นหุ้นที่ผมจะแนะนำในสัปดาห์นี้
ค่ะ
นะครับก็เลือกกันตั้งเยอะพอสมควรนะไม่รู้จะเลือกหุ้นตัวไหน นะครับสรุปแล้วก็นี้ตัวที่หนึ่งที่ชอบนะฮะ
ค่ะ
ก็คือหุ้นของศรีตรังฮะ
อ๋อ
เอส ทีเอ
เกษตรจริงๆนะคะ
นะครับหนึ่งก็คือราคายางที่ผ่านมาตกต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าดูภาคของการส่งออกภาคการผลิตเนี่ยมันกองอยู่ข้างล่างฮะ
ยางพารา
กองหมายความว่ากำลังจะเริ่มมีการ rebound ที่ดีขึ้นนะครับผสมกับในเรื่องของ fundamental นะครับความจริงแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรในอดีตที่ผ่านมาแต่ผมมองว่าเป็นหุ้น turn around
ค่ะ
ก็คือหุ้นที่เดิมไม่ดี กำลังจะเป็นพอใช้ฮะ
ค่ะ
ผลประกอบการไตรมาสที่สอง นะครับถ้าดูงบรวมขาดทุนไปสี่ร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
นะครับ quarter สองถ้าเป็นงบเดี่ยวกำไรสี่ร้อยห้าสิบแปดล้าน
ค่ะ
นะครับหุ้นไม่ดีแต่ว่ามาแนะนำ <laughs> ส่วนหนึ่งก็คือว่าราคายางเริ่มทรงตัวผมคิดว่าตัวกำไรของทาง เอส ที เอ จะกลับมาช่วงของไตรมาสสามหรือว่าไตรมาสที่สี่ นะครับปัจจุบันนั้น trade ใกล้เคียงกับมูลค่าตามบัญชี
ค่ะ
Price per book อยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่า นะครับเดิมที่ผ่านมา เอส ที เอ จะเทรดโอ้สูงกว่ามูลค่าตามบัญชีเยอะมูลค่าตามบัญชีของเขาอยู่ที่ สิบสาม
ค่ะ
บาทสี่สิบสตางค์
ค่ะ
นะครับก็ดูว่าราคายางกำลังจะเริ่มกลับมานะครับก็แนะนำหุ้นของ
ค่ะ
เอส ที เอ เป็นตัวแรกเทคนิค
ค่ะ
นะครับเทคนิคก็คือว่าราคาหุ้น สองสาม ครั้งและ
ค่ะ
ถ้าดูกราฟก็คือว่ารอบที่แล้ววันที่สิบเจ็ด กันยา สูงสุดที่ สิบหกบาทแปดสิบ
ค่ะ
แล้วลงมาต่ำสุดเพียงแค่สองสัปดาห์นะครับมาต่ำสุดที่ สิบห้าบาทสิบ แล้วขึ้นไปใหม่สองสัปดาห์ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
รอบนี้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็ลงมาจาก สิบหกบาทเจ็ดสิบ มาต่ำสุดเมื่อวันพุธ สิบหกบาท สิบห้าบาทหกสิบ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เหนือกว่าเส้นสิบวันที่ สิบห้าบาทแปดสิบ
ค่ะ
นะครับก็ยืนได้แล้วสองเส้นสิบวันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่ไฮเดิมคือ สิบหกบาทเจ็ดสิบ
สิบหกบาทเจ็ดสิบ
นะครับก็แนะนำในเรื่องของ story เกี่ยวกับ การโยกย้ายกลุ่มมาสู่กลุ่มสินค้าเกษตร
อ๋อค่ะ
แล้วก็เทคนิคก็สามารถยืนเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยได้ ก็แนะนำหุ้นของ STA เป็นตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต้นแป๊บหนึ่งนะคะตัวศรีตรังนะคะแนวรับที่เท่าไหร่คะ
สินค้า อ่าสิบห้าบาทแปดสิบตรงนี้พอดี
ขอขอ อ่าตรงนี้พอดีนะคะ
นะครับถ้าหลุดก็สิบห้าบาทหกสิบ
ถ้าหลุด สิบห้าบาท
ก็เส้นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวันซึ่งนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควร
แนวต้านก็ไปที่เดิมใช่ไหมคะ
อ่ากลับไปที่เดิมสิบหกบาทเจ็ดสิบ
สิบหกบาทเจ็ดสิบ
นะครับก็คนคงไม่ค่อยกล้าแนะนำหุ้นพวกนี้แหละ
เดี๋ยว ถ้าหากเกิดเกิดอะไรขึ้น percentage ที่ต้อง stop loss ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าหลุดตรงสิบห้าบาทห้าสิบ
stop loss นะคะ
อ่านะครับก็คือหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวัน
ค่ะ
นะครับแต่น้ำหนักตอนนี้คือผมมองว่าก็อาจจะดูมีน้ำหนักที่ในเรื่องของการ rebound มากกว่าเพราะหุ้นกลุ่มนี้ ที่ผ่านมาก็ไม่ขึ้นเลย
อ๋อค่ะค่ะแต่เคยขึ้นขาดใจติดกันไปหมดแล้ว
นะครับไม่ก็ อ๋ออันนั้นสมัย สมัยอดีตที่ผ่านมา
<laughs> อดีตสลบไปแล้วสีตังนะคะ
<laughs> เอ่ออดีต อดีตช่างเขา
โอเคโอเคเอาปัจจุบันก็แล้วกันเพราะนักลงทุนตัดใจได้
นะครับปัจจุบันผมมองว่าน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่ผมก็คงไม่ได้มองว่าเป็นหุ้นที่
อืมอืม ค่ะค่ะพี่
จะกำไรโตอะไรมากมายนะครับแต่ว่าจากผลประกอบการที่ดูติดลบส่วนตัวที่สองนะครับกลับมาที่น้ำตาลบ้าง
ค่ะค่ะแต่ว่า rebound อันแน่ตัวไหนมีมีน้ำตาลเยอะนะคะ
นะครับสินค้าเกษตร ก็ เค เอส แอล
เค เอส แอล น้ำตาลขอนแก่น
นะครับน้ำตาลขอนแก่น
ค่ะ
นะครับก็ด้วยเหตุผลตีมในเรื่องของสินค้าเกษตรนั่นแหละ
ค่ะพี่
นะครับแล้วก็ปัจจุบันถ้าดูก็คือเป็นหุ้น Market Cap ใหญ่ของหุ้นในกลุ่มในกลุ่มนี้นะครับแต่สิ่งที่ดีคือว่า พี อี ต่ำแค่ไม่ถึงเก้าเท่านะฮะ พี อีต่ำมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พี อี ต่ำมากเพียงแค่ แปดจุดแปดเจ็ด เท่าอันนี้คือกำไรใน
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมานะครับกำไร กำไรก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ พี อี ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ปัจจุบันนั้นราคาน้ำตาลก็ยังทรงๆอยู่นะครับไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรทางบวกในตลาดโลกนะครับ ก็ผลประโยชน์ในตรงนี้อาจจะไม่มี นะครับแต่ผมมองโทนในเรื่องของสินค้าเกษตรที่น่าจะเริ่มกลับมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนไม่ไม่ได้มองกลุ่มนี้เป็นเป็นเรื่องหลักนะครับจะมองเรื่องภาพของกลุ่มอาหารมากกว่า นะครับมัน เค เอส แอล ก็อาจจะเต้นตีมในเรื่องของพลังงานทดแทนด้วย นะครับที่ดูดูน่าสนใจแล้วก็ประเด็นหลักก็คือผมมอง พี ต่ำนะครับของ STA มอง Price per book ต่ำ
อืม
นะครับของตัว เค เอส แอล มอง พี อี ต่ำ
ค่ะ
นะครับเพียงแค่แปดเท่ากว่าๆนะครับก็เลยแนะนำในวันนี้
อืมค่ะ ค่ะ
เทคนิคของ เค เอส แอล นะครับน้ำตาลขอนแก่น
ค่ะ
นะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้สามารถฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็คือจุดต่ำสุดยกขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวันก็เล็งเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะครับตราบใดถ้า ตอนนี้นะครับอาจจะแกว่งตัวแถวๆสิบสามบาทห้าสิบ นะครับถ้าผ่านได้นะครับในสัปดาห์หน้าน่าจะวิ่งไปถึงสิบสี่บาทห้าสิบก็สักบาทหนึ่ง
ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้าน
ค่ะ
แนวรับก็อยู่ที่สิบสามบาทโดยประมาณ
ค่ะค่ะ
นะครับแนวรับใหญ่นะครับก็สิบสามบาทโดยประมาณตรงนั้นก็จะเป็นแนวรับสำหรับหุ้นของตัว
ค่ะ เคส
เค เอส แอล ครับผมก็วันนี้แนะนำสองตัวแล้วกัน
สินค้าพื้นบ้านพื้นสินค้า
นะครับจะเป็นตัวที่
ไทยของไทย
สินค้าเกษตรอย่างเดียวเลย
เกษตรของไทยส่งเสริมหุ้นไทยกันแล้วกัน <laughs> เนี่ยสินค้าเกษตรไทยเรา
นะครับ สินค้าเกษตรก็ดูดูน่าสนใจในขณะนี้
สำหรับน้ำตาลขอนแก่นล่าสุดนะคะก็คือเขาจะไปรถโชว์ที่สหรัฐพร้อมกับกลุ่มอีกกลุ่มที่เลือกไปสิบเอ็ดตัวกับตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับผม
สัปดาห์หน้านี้ อืม
ก็ดูธีมอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงตอนนี้ต้องต้องตามให้ทัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็รับแม้แต่รับเหมาก่อสร้างเดิมขนาดเล็กตอนนี้ก็มาขนาดใหญ่ซะแล้ว นะครับ ซี เควันนี้ก็คนจริงตั้งใจวันนี้ก็ดูดูดูเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ซีเค
ซี เค แต่ว่าเห็นขึ้นมาแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็เอาธีมในเรื่องของตัวสินค้าเกษตร
อืม
อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจกว่าซึ่งถ้ามองตรงนี้วันณณช่วงนี้นะครับก็อาจจะเก็งกำไรกับหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กไปก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับรอจนถึงต้นเดือนหน้าอย่างที่บอกนะครับว่ามองภาพเศรษฐกิจของโลกจะมีการฟื้นตัวหรือไม่อย่างไร
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าฟื้นตัวเราค่อยกลับมาเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับแต่ณวันนี้ก็ขนาดกลางขนาดเล็กก็ดูน่าสนใจกว่าครับ
อ๋อค่ะค่ะก็ทางกสิกรไทยตอนนี้เองก็ขยายห้องค้าไปหลายที่เลยนะคะเพราะ
ครับ ครับเมื่อก็เปิดสาขาเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะค่ะดีค่ะ
นะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็จะเปิดสาขาเชียงราย
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับแฟนๆรายการอยู่ทางสุราษฎร์ธานีเชียงรายก็มีหลายท่านนะคะคุณต้น
ก็ก็มีอะไร
ครับ
ก็ฝากแวะไป
ก็ไปวันนั้นก็เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับนักลงทุน
ค่ะ
บางท่านนะครับก็บอกว่าได้ดูรายการคุณม่อนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะขอบคุณค่ะจากสุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็บอกเออเขาก็บอกดูอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ไปถามวันจันทร์จะไปถามเชียงรายว่า
ค่ะ
เขาดูรายการนี้หรือไม่อย่างไร
อ่าได้ค่ะคุณต้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นความรู้กับ